ล้างบุงกีล้างบุงกี <laughs> ชอบสไตล์ของเขานี่แหละ เดี๋ยวมาดูการล้าง ย่า แต่อากาศร้อนๆเงี้ย ไม่แนะนำให้ล้างหรอก <laughs> แต่มีผล ไม่มีผลไม่รู้อะ ล้างไป สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ งานหลวงอีกแล้วหัวหน้าจร๊ย เดี๋ยวเราตามไปฝั่งโน้นนะ เขาไปไหนอ่ะ <laughs> หัวหน้าจร๊ยครับ จึ๊บ ตรงไหนมีน้ำ ตรงไหนมีคลองครับ หาไป หาปลา ไม่รู้เขามาทำอะไรนะตรงนี้นะ ตามไปเลยครับ โอ้ อุ้ย ทำไมมัน ดังแท้ ทีมงานหัวหน้าจร๊ยก็ขนดินแถวนี้แหละ น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย โอ้เรามาช้าไปครับ น่าจะเดินกลับบริษัทแล้ว ดูตรงนี้ก่อน เอ๊ะตรงนี้มันมีปลาไหลหรือเปล่าวะ โชว์หน่อยสิ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ครับ ไปต่อ <laughs> เหมือนคนสำรวจพื้นที่เลยครับคันนี้ ปกติมีน้ำตรงนี้เขาจะอาบน้ำนะวันนี้น่าจะขี้เกียจครับ เจ้าไขลานก็หายไปแล้วครับเหลือแต่ เขียวๆเป็นจุดข้างหลัง มาถึงตรงนี้แล้วครับ นี่แหละสถานที่เขาอาบน้ำครับ ล้างบุงกีล้างบุงกี <laughs> ชอบสไตล์ของเขานี่แหละ เดี๋ยวมาดูการล้าง ย่า แต่อากาศร้อนๆเงี้ย ไม่แนะนำให้ล้างหรอก <laughs> แต่มีผล ไม่มีผลไม่รู้อะ ล้างไป ดูโดนบนโดนใบพัดอะ <laughs> สบาย เข้าไปบริษัทไม่ต้องล้างเลยครับ มีดินเขาก็เอาออกนะ ฉันฉลาดมากครับคนนี้ เป็นบุคคลที่มีไหวพริบ ในการตักดินในการล้างรถ ก่อนจะเข้าบริษัทครับพรุ่งนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนต่อ ต้องเอาความสะอาดก่อน ห้ามอยู่ใกล้เจ้าฟันปีศาจเด็ดขาด เพราะว่าอันตราย อันตรายมาก เสร็จแล้วมั้ง น่าจะเสร็จแล้วแหละ <laughs> เอ๊ะตรงแท็กทำไมเขาไม่ล้างออก อ่ะผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเอาตรงนี้ออกให้หน่อย ไหนๆก็มาแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน สั่งการครับ แต่ว่าช่วงเขาพูดกันเราก็รีบวิ่งเลยครับ โอ้ เผื่อมีปลาครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว มีแน่นอน เจอไหม เราก็อยากลุ้นเหมือนกันครับ เผื่อมันจะมีปลา มีปะ มันต้องมีปะ <laughs> ไอเรื่องมีมันต้องมีอยู่แล้วก็ว่า ไหน ปลาเนื้ออ่อนน้อย